วันนี้อาริฟบอกว่าอยากจะกิน toast ไส้กรอกชีสเยิ้มๆในขนมปัง BAZLAMA ฮะแน่ใจนะอาริฟพี่กล้วยไม่เคยทำเลยนะแต่ลองทำดูก็ได้ โดยวัตถุดิบก็จะมีไส้กรอกตุรกีที่เรียกว่าซูจูชีสก้อนแบบนี้ แล้วก็ซอสมะเขือเทศเข้มข้นที่เรียกว่าซาวชา เปิดกระป๋องออกเนื้อด้านในก็จะข้นแบบนี้ มาเริ่มทำโดยการใช้มีดหั่นตัดครึ่งขนมปัง BAZLAMA ออกเป็น 2 ชิ้น ชิ้นก็หนาอยู่เหมือนกันนะเนี่ยส่วนไส้กรอกตุรกีหรือว่าซูจูกล้วยก็จะใช้ครึ่งหนึ่งก็แล้วกันต้องเอาไส้คอลลาเจนออกด้วยนะเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาไม่กินค่ะ จากนั้นก็ใช้มีดหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆบางๆ แต่ก็ไม่ต้องบางมากเอาประมาณที่กล้วยหั่นก็พอแล้วค่ะ หั่นเสร็จก็เอาใส่ลงในกระทะแล้วก็เรียงให้ดีๆ เพราะว่าจะต้องเอาไปทอดต่อ ส่วนชีสกล้วยก็จะเอามาขูดในช่องขูดช่องนี้ จะได้เสร็จเร็วๆ มันก็จะได้ชิ้นบางๆ แล้วก็ใหญ่หน่อย เสียบปลั๊กเครื่องทำ toast แล้วก็เอาขนมปังใส่ลงไปจี่ให้ร้อนก่อน ระหว่างจี่ขนมปังกล้วยก็จะเอาไส้กรอกมาทอดไปด้วย มันจะได้สุกพร้อมกัน พอทอดไส้กรอกได้สีแบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลย ขนมปังจี่เสร็จออกเหลืองแบบนี้ ก็เอาซอสมะเขือเทศเข้มข้นมาปาดลงไปในขนมปังแผ่นด้านล่างให้ทั่วๆได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาไส้กรอกมาวางเรียงใส่ลงไปในขนมปังให้ทั่วๆ ตักน้ำมันราดใส่ลงไปด้วย เคล็ดลับความอร่อย ตามด้วยชีสขูดเอามาใส่โปะลงไปด้านบนได้เลย ใครชอบชีสเยอะๆก็ใส่ลงไปตามชอบได้เลยค่ะ แต่บานาน่าคิดว่าใส่แค่นี้ก็น่าจะกำลังดีแล้วนะ เสร็จแล้วก็เอาขนมปังอีกแผ่นมาปิดฝาลงไป ก่อนจะเอาไปปิ้งก็เอาน้ำมันมาราดใส่ลงไปในขนมปังทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างแบบนี้ด้วย จากนั้นก็เอาไปปิ้งในเครื่องทำ toast เปิดไฟแรงสุดไว้ใช้เวลาปิ้ง 7 นาที ก็จะได้ toast BAZLAMA ออกมาหน้าตาแบบนี้ ชีสแอบทะลักออกมาด้วยอ่ะ toast ทรงกลมแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะตัดให้เป็น 8 ชิ้นสไตล์พิซซ่าไปเลยก็แล้วกัน แล้วก็ตั้งชื่อเมนูนี้ว่าพิซซ่า toast ไปค่ะเอาไปเสิร์ฟอาริฟกัน
สวัสดีครับ
โอเคครับ เริ่มกิน toast ได้เลยครับ toast พิซซ่าครับ <laughs> Same pizza because of this <laughs> นี่คือการทำ toast with BAZLAMA BAZLAMA แป้ง BAZLAMA
Yummy, yummy.
ครั้งแรกของกล้วย เป็นไง
Yummy, yummy. เอาไป
จริงๆเหรอ จริงเหรอ ไหน taste สิ
Just taste.
อืม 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 อร่อยจริง แล้วแป้งมันนุ่ม มัน soft มาก มันนุ่มมาก You say นุ่มมาก
นุ่มมาก
<laughs> Soft มันนุ่มมาก อันนี้ชอบไหม
I shop.
ทำ
I thinking to today. I think this yummy. I feel.
เขาคิดอยู่แล้วว่ามันต้องอร่อย บูชีสยืดมากดู <laughs> How you know can yummy?
Before I think.
Who cooking?
My friend I
เพื่อนของเขาเคยทำให้กิน
Maybe my father too, my mother too.
But I don't know this นะ
Yes.
กล้วยไม่เคยรู้เลยว่ามันทำได้ด้วยอ่ะ นี่เป็นครั้งแรก เพราะว่าปกติใช้แต่ขนมปังทำไง ขนมปังที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆกับขนมปังต่างๆอะไรนานาเบอร์เกอร์โน่นนี่อะไรเงี้ย แต่เพิ่งรู้ว่าทำกับแป้ง BAZLAMA แบบนี้ได้ Who cooking number one?
No.
โตโตเลยไหม
No, really, you use a lot everything.
<laughs> เพราะว่าใส่ไส้เยอะ ไม่โกหกใช่ไหม อันนี้โกหกไหม
But I see in the TikTok too. Tok Tok. I see in the Tok Tok too.
<laughs> ทำไมไม่พูด พี่กล้วยถาม พี่กล้วยอาร์คโกหกไหมอ่ะ โกหกเหรอ ฮะ
My yummy yummy. I very like.
กินหมดไหมล่ะ Eat finish นะ Eat all ไหม
Yes.
โอ้กินหมดเหรอ
Mm-hmm.
ไม่เชื่อหรอก ดูดูชีสยืดมาก โอเค เดี๋ยวอาริฟขอตัวไปดูซีรีส์ก่อนนะคะ ขอตัวไปดูซีรีส์ก่อน เดี๋ยวมาดูอีกครั้ง เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าอาริฟจะกินหมดไหมนะคะ ตอนนี้คือเขาคือเตรียมพร้อมนี่ เตรียมพร้อมแท็บเล็ตมาดูซีรีส์ไปด้วย เพราะว่าเขากินแล้วเขาต้องกิน เขาต้องดูอะไรไปด้วยอ่ะ ไม่งั้นกินไม่แซ่บนะคะทุกคน
Yes.
เดี๋ยวมาดูตอนจบว่าเขาจะกินหมดไหม ชีสยืดมากวู้แล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยอย่างเงี้ยไหมมีความสุข โอ้โห ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ last แล้วนะคะ โอ้ยกินเก่งมาก สุดยอดเลยอาริฟ ตัวเล็กๆ มีคนคอมเมนต์ว่าอาริฟตัวเล็กแต่กินเก่ง ใช่ค่ะเขากินเก่ง ถ้าอะไรที่เขาชอบเขาก็จะกินเยอะนะคะทุกคน เนี่ย toast เนี่ยเขาชอบมาก โอ้โห อาริฟเก่งมาก
Ah, รีบเก่งมาก
<laughs> ไก่แล้วไก่หมดแล้วไก่หมดแล้ว อิ่มแล้วเนี่ย คือแบบจุกมากแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แต่ก็เสียดาย เสียดาย ต้องกินให้หมด Last last โอ้เก่ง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 จัง น่ารักจัง น่ารักจัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักบ๊ายบายสวัสดีครับ
เอ้ยน่ารักจัง